ส่องชีวิตหรูทายาทมหาเศรษฐีแสนล้านเมืองไทย บอกเลยว่าโคตรรวย หล่อและรวย perfect สุดๆค่ะสำหรับมันนี่ - ศิรวัฒน์ เทพเจริญ ทายาทคนเล็กของเศรษฐินีแสนล้าน สิริยาเทพเจริญ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นุสาสิริจำกัดมหาชน นักธุรกิจหญิงสู้ชีวิตหนึ่งในเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ของบ้านเราสำหรับหนุ่มมินนี่ จบปริญญาตรีที่ประเทศอังกฤษ at Newcastle University Architecture Norwich Langley School ปัจจุบันหนุ่มมันนี่ก็มีฐานะเป็นถึงผู้บริหารบริษัทพิชิเรียจำกัด ธุรกิจเกี่ยวกับการทำความสะอาด เรือยอชต์เครื่องบินส่วนตัว ซุปเปอร์คาร์และเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังระดับโลก นอกจากธุรกิจทำความสะอาดแล้ว เจ้าตัวยังได้หันมาจับธุรกิจเครื่องบินเช่าเหมาลำชาร์เตอร์อีกด้วย ส่วนที่มานั้นเจ้าตัวเผยว่า เนื่องจากธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ตนเห็นว่ากำลังได้รับความนิยมมาก ประกอบกับครอบครัวของตนมีเครื่องบินส่วนตัวที่จอดไว้เฉยๆ ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้ว แถมยังจะต้องจ่ายค่าดูแลรักษาต่อปีเป็นจำนวนมาก ตนจึงนำเครื่องบินดังกล่าวมาทำธุรกิจให้เช่าเหมาลำ โดยราคาเริ่มต้นเดินทางในประเทศอยู่ที่ 400,000 บาทต่อเที่ยวสำหรับเครื่อง 8 ที่นั่ง และวันนี้เราได้นำภาพของคุณมินนี่มาให้ชมกันด้วยค่ะ บอกเลยว่าชีวิตดีๆหรูหราอลังการสุดๆ